สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ
อุ๊ยตายแล้ว อีฉันก็เห็นไอ้จำเลยที่หนึ่งมันสติแตก อุตส่าห์นั่งขำนมกระเด้ง สงสัยจะสติแตกเพราะว่าอยากจะจัดอีฉันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชจนอุกาฟ้าเหลือง และยังไม่ได้จัดสมใจสักทีสติก็เลยแตกซ่าน ที่ไหนได้โถไอ้เราก็สำคัญตัวผิด คิดว่ามีความสำคัญกับจำเลยที่หนึ่งมากๆ ที่ไหนได้พอมาเหลือบดูว่านัดหน้ามันมีอะไรใครจะขึ้นอะไรยังไง โอ้ สติแตกเพราะอย่างนี้นี่เอง นัดหน้าอีกไม่กี่วันเนี่ยนะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พอเห็นรายชื่อพยานที่จะขึ้นแล้ว ว้าว ต้องร้องว้าวเลย เพราะว่าการสืบคดีตอนนี้การพิจารณาคดีตอนนี้เขาจะเดินก้าวไปเรื่อยๆนะ จากวันแรกเกิดอะไรขึ้นวันที่สองวันที่สามอะไรแบบนี้ คือตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของวันแรกนะ ทีนี้วันแรกก็เริ่มจากเด็กหาย จากนั้นก็ต้องมาว่าใครทำอะไรอยู่ตรงไหน ทีนี้นัดที่ผ่านมาก็คือไปรับพระ พยานที่ขึ้นเบิกความก็จะมีพระสองรูป และจริงๆจะต้องมีที่วัดก็จะมีพยานอีกคนหนึ่งก็คือเป็นแม่ครัวนางดอน แต่นางดอนขึ้นไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนัดยี่สิบเจ็ดนางดอนก็จะต้องถูกล่นมายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็จะมีนางดอน ซึ่งยังอยู่ในช่วงของที่วัดไปรับพระ พอไปรับพระเสร็จแล้วเขาไปทำอะไรคะ ก็ไปส่งพระไง ไปส่งพระมีใครบ้าง ไปส่งพระก็จะมีป้าถอนกับลุงม็อก เพราะฉะนั้นยี่สิบเจ็ดก็จะมีป้าถอนกับลุงม็อก ขึ้นเบิกความ นี่แหละ ที่ทำให้จำเลยเริ่มสติปั่นป่วนหน่อยๆแล้ว เพราะว่าน่าจะมีอะไรเด็ดๆหลุดอยู่ในรถกลางทางบ้าง น่าจะมีซีนเด็ดซีนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วโดยเฉพาะซีนสำคัญก็คือว่าพอหลังจากส่งพระเสร็จกลับมาที่บ้าน ก็จะเป็นการเริ่มต้นตามหาน้องล่ะ ที่ไปกินปลาเผาอะไรกันยังไงตามหาน้อง แล้วไปขึ้นเขาอะไรแบบเนี้ย ซีนตรงนี้ก็น่าจะมีต้องเล่า น่าจะออกจากปากป้าถอนต้องเล่าแล้วว่าเอออะไรยังไงบ้าง ทีนี้พอวันที่ที่เขาต้องใช้ป้าถอนกับลุงม็อก เหมือนกับเป็นพยานคู่สองคน เพราะว่า สองคนนั่งอยู่ในรถก็จะมีพระครูบาสุรัตน์ด้วยก็จะเป็นสามปากที่ถ้าสามปากให้การตรงกัน ว่าจำเลยมีพิรุธความน่าเชื่อถือก็จะสูงขึ้น แม้ว่าจำเลยที่สองจะพยายามคานยังไงก็ตามทีผัวฉันดีผัวฉันไม่มีพิรุธอะไรเลยนะ มันสู้น้ำหนักสามปากที่เขา ที่เขาเรียงหน้ากระดานตรงกันไม่ได้หรอกค่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้จำเลยไม่ค่อยไหวแล้วยิ่งใกล้วันยิ่งสติแตกแล้ว พอมาวันที่ยี่สิบแปดว้าววันที่ยี่สิบแปดนี้ยิ่งเด็ดเข้าไปใหญ่ เพราะทีนี้จะเป็นประจักษ์พยานแล้วจะเป็นประจักษ์พยานที่เห็นจำเลย ในช่วงเวลาที่อยู่ในช่วงเวลาเกิดเหตุ และอยู่ในระยะทางที่ก่อเหตุได้นั่นก็คือพ่อแบม กับแม่แบม ที่ต้องเอาแม่แบมมาด้วยก็เช่นกันก็คือเป็นพยานคู่เพื่อจะยืนเพื่อจะยืนยันว่าวันนั้นเวลานั้นพ่อแบม อยู่ในสวนพ่อแบมทำอะไรอยู่ที่บ้านนั่นจริงๆก็จะเป็นการขีดเส้นยืนยันให้พ่อแบม แต่ทีที่ยี่สิบแปดดิฉันแปลกใจนิดนึงว่าประจักษ์พยาน เอ่อ ที่จะมาเห็นตรงนี้เนี่ยจะมีคนหนึ่ง ก็คือยายน้อม ที่เป็นยายของนายแมนคนที่ เขาให้ย่าอาชิ ไปจ้างนายแมนเนี่ยมาทำสวนยางให้เขาแล้วก็ ปนเปลือยอย่างดีว่างั้นเถอะ ไม่เห็นว่ามี เอ่อวันที่ยี่สิบแปดยายน้อมน่าจะต้องขึ้น แต่จะถูกปลดไปหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจไม่น่านะไม่น่าไม่น่าจะโดนปลดหรอก เพราะว่ามีข่าวว่ายายคนนี้เริ่มกลับคำให้การในชั้นอัยการ เริ่มพูดทำนองว่าเออ ไม่รู้ตำรวจให้เซ็นอะไรก็เซ็นไปอะไรทำนองนี้ ตัวนี้แหละที่ทำให้จำเลยน่าจะสะดุ้งมากที่สุดเพราะว่าถ้ายายน้อมกลับคำไปเบิกความกลับ ยายน้อมก็จะโดน เบิกความเท็จให้การเท็จ ถ้าไม่กลับ จำเลยก็จะโดนมัดว่ามีประจักษ์พยานสองคนเห็นโผล่ในสวนยางจริงๆในเวลาที่เกิดเหตุ สองตาสองปาก จุดนี้นี่แหละที่น่าจะทำให้จำเลยค่อนข้างจะกลัดกุม เพราะว่าไม่ว่ายายน้อมจะไปเบิกความอย่างไร ไม่เป็นผลดีต่อจำเลยทั้งสองอย่าง ถ้ายายน้อมเบิกความตามที่ให้การไว้ไม่เปลี่ยนคำ จำเลยก็ซวย แต่ถ้ายายน้อมเปลี่ยนเบิกความกลับกับที่ให้การไว้จำเลยก็ซวยอีกเพราะ เมื่อจะถ้ายายน้อมโดนแจ้งความ ว่าเบิกความเท็จให้การเท็จสิ่งที่ จะเป็นสาเหตุให้คิดอย่างนั้นว่ายายน้อมทำเพราะผลประโยชน์นั่นก็คือการที่จำเลยไปติดต่อไปพะเนาพนอจ้างนายแมนหลานยายน้อมให้ได้ทำงานในสวนยางซึ่งจริงๆสวนยางนั้นทิ้งร้างมาเกือบสองปีไม่เคยคิดจะให้ใครทำแต่อยู่ๆไปให้หลานของพยานคนสำคัญเนี่ยทำเหมือนกับจะเป็นการโน้มน้าวว่ายายน้อมให้เปลี่ยนคำให้การเพื่อผลประโยชน์ของคนในครอบครัว จุดนี้มันก็จะเป็นการยุ่งเหยิงพยานและเป็นการ มัดจำเลยว่าถ้าจำเลยไม่มีพิรุธจริงถ้าจำเลยไม่ผิดจริงไม่ได้ไปปรากฏตรงนั้นจริงๆทำไมจำเลยจะต้องมีการจ้างวานให้กลับคำให้การ นี่แหละค่ะที่ทำให้จำเลยกลัดกลุ้มไม่ว่ายายน้อมจะเบิกความอย่างไรก็ตามทีซวยทั้งขึ้นทั้งล่อง คือวันที่ยี่สิบเก้าดิฉันไม่มี ไม่มีข้อมูล ถ้าพูดถึงนะคะ ถ้าถ้าถ้ามองว่าไล่ไปตามการ เกิดเหตุเนี่ย ยี่สิบเก้าน่าจะเป็นคนที่มาเห็น คนที่มาเห็นจำเลยลงจากเขาอีกสองคน ก็น่าจะมีคนที่ไปเห็นจำเลยที่บ้าน ที่บ้านป้าถอนและจำเลยเดินออกไป เอ่อไปช่วยหาน้องเสร็จแล้วก็ต้องเป็นอีกสองคนที่เห็นจำเลยลงจากเขา ถ้าให้เดานะคะยี่สิบเก้าน่าจะเป็นสามคนนี้ รวมทั้งปากคำของป้าถอนก่อนหน้านั้นด้วยว่ากลับจากส่งพระแล้วทำอะไรยังไง อันนี้แหละ ทีนี้เราวกกลับมาที่ เอ่อยายน้อมกันต่อดิฉันก็ไม่แน่ใจว่ายายน้อม จะได้ขึ้นไหมแต่ตามหลักสำคัญน่าจะต้องเอาขึ้นไม่ว่าแกจะจับกลับคำไม่กลับคำยังไงถ้ากลับก็ แกก็จะโดนเล่นงานแน่นอนว่า จะต้องโดนแจ้งให้การเท็จเบิกความเท็จ เพราะมันต้องเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งแกไปลงลายมือชื่อและให้การไปแล้วว่าเห็นจำเลยในสวนยางเวลานั้น และจะมาบอกว่าไม่รู้เขาให้เซ็นก็เซ็นไม่ได้ ถ้าพูดอย่างนั้นจะกลายเป็นว่าให้ร้ายว่าเจ้าพนักงานประพฤติมิชอบโดนอีก เพราะฉะนั้นยายน้อมเนี่ยยังไงก็ต้องขึ้นอันนี้ตามความคิดของดิฉันนะคะ นัดหน้านี่แหละที่ค่อนข้างที่จะมัดเข้าไปเพราะว่านัดแรกๆเนี่ยนะ เออจะเป็นนัดที่อย่างแม่เบิกความหลานเบิกความเขาก็จะไม่เห็นว่า ลุงเข้าไปเกี่ยวข้องตรงนั้นยังไง แต่นัดนี้จะมีคนเห็นประจักษ์พยานเริ่มชี้แล้วว่า เห็นจำเลยที่หนึ่ง ตรงนั้นตรงนี้ห่างจาก จุดเกิดเหตุ เท่าไหร่ เวลาที่จะเดินไป มีเวลาไหมที่จะก่อเหตุมันจะเริ่ม รัดเข้าแล้ว เหมือนกับตอนนี้เขากำลังมัดขาจำเลยไปอีกเปราะหนึ่ง เปราะพ่อแบม เปราะยายน้อม เปราะเอ่อป้าถอน เปราะลุงม็อก นัดแน่นๆแน่นๆแล้วพอได้จังหวะก็จะกระตุก วืด เอาตีนมันห้อยขึ้นไป และให้หัวมันตก มันก็จะดิ้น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 สติแตกบ้าๆบอๆแบบเนี้ย จนกว่าจะขาดใจตาย คำว่าขาดใจตาย ตีความหมายว่า จนกว่าจะต้องรับกรรมที่กระทำไว้ จนกว่าศาลจะตัดสิน ว่าได้กระทำผิดจริง เราจะรอวันนั้นค่ะ แต่ระหว่างนี้ จำเลยที่ถูกห้อยหัว ก็จะดิ้นไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ถึงวันนัดศาล ก็จะเกิดอาการสติแตก ออกมาสวมวิญญาณเป็นคนนั้นคนนี้นั่งพูดจีบปากจีบคอเป็นบ้าเป็นบอ ข่มขู่คนนั้นคนนี้ไกลๆ เราจะมีซีนสนุกๆอย่างนี้ของจำเลยที่หนึ่ง ให้ดูกัน ทุกครั้งที่ถึงวันนัดศาล แล้วก็จะมีซีนของจำเลยที่สองที่มานั่งไลฟ์แหกปากตะเบง ดังๆ ด้วยความโกรธเกรี้ยว ให้ดูทุกครั้งที่จะขึ้นศาลในแต่ละนัด อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้จำเลยสองผัวเมีย ค่อนข้างสติแตก เพราะที่แตก ก็เพราะว่าที่แตกก่อนสติคือถังค่ะ ถังแตก ไม่มีเงินไม่รู้จะหาเงินตรงไหนไปจ่ายค่าทนาย ไม่รู้จะหาเงินตรงไหนไปรับรองทนาย ยังหนักหน้าอีกมาก งวดหน้าก็จะเหมือนเดิม ยกกันมาทั้งพวงยวงใหญ่ เอาเมียมาด้วย กินอยู่ใช้จ่ายรถต้องขับต้องบริการเต็มที่ โชคดีนะจำเลย แม้แต่พอมารู้ความจริงฉันก็อดเคืองนิดๆไม่ได้นะ ไอ้เราลึกก็หลงว่าตัวเองสำคัญ ว่าเขาอยากได้เราไปเป็นพระอาจารย์หญิง อยากมาเรียนรู้วิชาอาคม เอ้ย วิชาความรู้จากเราแต่เราไม่รับเพราะเรากลัวโดนหักหลัง กลัวจะโดนเน เขาก็เลยสติแตก โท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 ที่ไหนได้ กลัวการขึ้นศาล กลัวพ่อแบมนี่เอง <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกจำเลย แต่คุมสติดีๆล่ะ อย่าไปทุ่มคอกพยาน อย่าไปทุ่มคอกจำเลยใส่พยานเขานะ ไม่ได้นะ หน้าบัลลังก์เนี่ยไม่ใช่เหมือนใต้ถุนบ้านยายสมควรนะที่จะทุ่มม้าหินใส่ใครก็ได้นะ ไม่ได้นะ อย่าไปแย่งมาอย่าไปตบหลังพยานไม่ได้นะ นั่นนะพยานในศาลนะ ไม่ใช่นักข่าว ไปทำอย่างนั้นกับเขาไม่ได้นะ ตั้งสติดีๆนะจำเลย ในศาลน่ะ มันไม่เหมือนกับคุณนั่งไลฟ์อยู่หน้าบ้านบนโซฟาตัวเก่าของคุณหรอกนะ ตั้งสติดีๆ ในศาลหน้าบัลลังก์เนี่ย คนที่ฟังคุณ หรือคนที่เขากำลังพูดเนี่ย พวกนี้เขาไม่ใช่ เอฟ ซี ของคุณ แต่เขาเป็นคนที่จะมาตัดสินชี้ชะตาคุณ ว่าคุณเป็นไอ้ฆาตกรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเอาดีๆนะจำเลย อย่าสติหลุด อย่าหลงว่าเขาเป็น เอฟ ซี คุณนะ